สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับจักรกระเป๋าหิ้วระบบ mechanic นะคะ ซึ่งฐานมี สอง แบบค่ะ แบบที่ หนึ่ง รุ่นโรซี่และป๊อปปี้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ฐานขนาดยาว สี่สิบจุดห้า เซนติเมตร และกว้าง ยี่สิบเก้า เซนติเมตร กว้างมากๆเลยค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นของจากรุ่นเดซี่ค่ะ พื้นผิวของฐานนะคะ จะเหมือนตัวเครื่องเดซี่เลยนะคะ คือทำจากวัสดุ anti-scratch นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วน และฐานมีขนาดยาว สามสิบจุดห้า เซนติเมตร กว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ทำไมเราถึงต้องมีฐานขยายพื้นที่เย็บ ก็เพราะว่าจะช่วยให้การเย็บผ้าของเราสะดวกขึ้น สามารถเย็บชิ้นงานใหญ่ๆได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่ฐานจักรและลองเย็บให้ดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ดึงกล่องเก็บอุปกรณ์ข้างตัวจักรออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ดึงขาของฐานออกมาค่ะ แล้วดันเข้าไปให้ลงล็อกนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวจะลองเย็บให้ดูนะคะมาที่ฐานอันที่สองกันนะคะ ขั้นตอนในการใส่เหมือนกันเลย ดึงกล่องเก็บอุปกรณ์ออกมาแล้วก็ดึงขาที่ฐานออกนะคะ จากนั้นก็ดันฐานเข้าไปตรงล็อก อ่า เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะลองเย็บให้ดูนะคะ ช่วยให้เย็บผ้าชิ้นใหญ่ได้ง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวฐานขยายพื้นที่เย็บ บอกเลยว่าพอมีแล้วช่วยในการเย็บผ้าสะดวกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ inbox เพจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ